แล้วเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปบ่ได้แล้ว พูดเนาะ เซตบาดเดถนนเยาวราชเต็มคาราเบลเลย
ก็คือร้านล้าง
ไปเถอะ <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ยจัดหนักจัดเต็มเลยมื้อนี้ อ๋อ กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะสำบายดีพี่น้องสู่คู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บามจุนก็อยู่ที่ถนนเยาวราชเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศสุดคึกคืนเลยพี่น้อง 14:20 น.เนาะนี่ต่อจาก EP มาจากสนามหลวงเด้อพี่น้องเด้อก็เลยเลี้ยวมาถ่ายอัปเดตบรรยากาศให้ท่านผู้ชมชมเนาะอยู่ที่ถนนคนเดินเยาวราชเนาะคือตรงนี้คือเป็นจุดที่จัดเทศกาลตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะพี่น้องในเมืองไทยเนาะ เดี๋ยวเป็นจะได้กะรอชมนำกันได้พี่น้องเด้อ FC ที่เขามารับชมกะ ฝากกดไลค์เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อพี่น้องเด้อกะสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เขามารับชมกะ
รู้สึกว่าร่างกายสดชื่นนะคะ
ขออวยพรใส่ให้ FC ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำดื่ม สวนจากอุทัยทิพย์
ร่ำรวยเงินร่ำรวยทองในวันตรุษจีนเด้อนี่เด้อพี่น้อง
สมดุลในร่างกายนะคะดับกระหายคลายร้อนแก้ร้อนในได้
ไป เดี๋ยวบอมจุนสิพาไปเดินชมตรง
ร่างกายจะสดชื่นขึ้นมาทันทีนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมของดอกไม้และสมุนไพรธรรมชาตินะคะ
เวทีเนาะพี่น้องเนาะ ตรงเวทีสักนิดนึงเด้อพี่น้องแต่ว่าสิบ่ได้เข้าไปตรง
ราคาปกติ 50บาท ราคาปกติ 59 ในงานเหลือเพียงแค่ 40 บาทนะคะตอนนี้เหลือ
ด้านในเวทีเนาะเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงบาวจุนย่านลงบ่ได้เนาะ สิอัปเดตแต่บรรยากาศตรงโซนนี้แล้วก็สิเดินวนไปข้างหลังอีกสักนิดนึงเนาะ นี่เด้อพี่น้องแต่ละร้านบอกเลยว่า ขายดีมาก บรรยากาศล่าสุดอันนี้คือเมืองไทยต้องบอกเลยว่าจัด ยิ่งใหญ่ทุกเทศกาลจริงๆนะอันนี้ตรุษจีนนี่คือยิ่งใหญ่กว่าอยู่ประเทศจีนบ่จักพี่น้องเลย <laughs> ปอโต เมื่อกี้บ่าวจุนเจอ คุณพิธาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาเดินอยู่งานตรุษจีนคือนักข่าวเต็มเลยเนาะ เบิ่งเนี่ย แต่ว่าตรงนี้นะเพิ่นร้องเพลงสดนะพี่น้อง เป็นเพลงเกี่ยวกับ เทศกาลตรุษจีนเนาะ อ๋อ พี่น้องเอ๋ย ปีนี้กับเป็นปีที่3ที่บ่าวจุนมาเที่ยวงานตรุษจีนเมืองไทยเนาะ บอกคอยได้มีโอกาสมาเจนมีโอกาสมาทำงานอยู่เมืองไทยนี่แหละพี่น้องได้มาเห็น อย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือ ตรงด้านหน้าเวที เพิ่นก็จะมีร้านขายแบบนี้อยู่เนาะ ขายขนม นี่ เมื่อในบ่าวคำจุนก็ใส่ชุดแดงมาอยู่เด้พี่น้องเลย <laughs> ใส่ชุดแดงมารับโชคเนาะเพิ่นบอกว่าผู้ใดใส่ชุดแดงจะโชคดีนะพี่น้อง นี่เนาะ บรรยากาศคึกคืนมากพี่น้องเอ้ยอันนี้คือบรรยากาศหลังฝนตกนะเมื่อนี้กรุงเทพมหานครฝนตกตั้งแต่เช้าเลยเพิ่งจะหยุด ประมาณช่วงเที่ยงๆเนาะ แต่ว่าก็สิหยุดเต็มที่กับเฮืองหันว่าหยุดก็ยังปล่อยๆอยู่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มมีแดดออกมาแล้วเพิ่นก็เริ่มจะมาเที่ยวงานกันหลายแล้วเนาะ
ซองอ่างเปาเฮงๆให้ก่อน
นี่เนาะ โอ้โซนเวทีบ่าวจนบกกลางครับไปไกลเนาะย่านติดลิขสิทธิ์เพลงพี่น้องเอ้ย ไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจุนสิพาไปโซนด้านหลังอีกที ผู้ใดเดินไปยาวๆเลย คือเดี๋ยวนี้ร้านเพิ่นมาขายเต็มหมดแล้วนะพี่น้องตรงถนนนี่เนาะ มีทุกอย่างเลยเพิ่นขาย ขออนุญาตถ่ายนะเจ้าของแหน่เมื่อนี้พี่น้องเนื่องจาก FC มินมาว่าบ่เห็นถ่ายเจ้าของจักเทื่อ <laughs> โอ้ถือว่าเป็นงานที่แบบ ยิ่งใหญ่เลยนะ อันนี้ก็มากับยูทูบเบอร์
สบายดีวันนี้เยาวราชแตกพี่น้องเอ้ย
<laughs> เยาวราชแตก
ใช้คำว่าแตกนะ
<laughs>
หลายโพดแหละดีนะที่เขาปิดถนนนะซึ่งเขาบ่ปิดแต่ว่าคนปิดเองคนหลาย
หลาย แต่ว่าก็ยังมีรถวิ่งอยู่พี่น้อง ช่วงเย็นเพิ่นอาจจะปิดแบบให้รถวิ่งเลยเนาะตอนนี้นะคือยังมีวิ่งอยู่เป็นบางคันเนาะแต่ว่าเพิ่นเขามาบ่ได้ดอกพี่น้องเขามาก็ถือว่า ติดคนเนาะเพราะว่าคนหลายเด้ <laughs> ช่วงเย็นรอเบิ่งช่วงเย็น นี่เนาะมันจะมีร้านค้าฝั่งนี้เต็มหมดเลยนะนี่เนาะร้านค้ายาวถึงนู่นเลยจนถึงวัดไตรมิตรเลยเนาะพี่น้อง
40 ขวดสุดท้ายค่ะจากราคา 59 เหลือเพียงแค่
หิวข้าวแล้วบ่
แต่ว่าอาหารหลายแหละ
อาหารหลายไปเดี๋ยวหากินข้าว
หายังกิน
เดี๋ยวพี่น้อง ตอนเย็นเพิ่นอาจจะปิดถนน
ตอนเย็นบอกได้วันย่างบ่ไหลบ่จาก
คลิปนี้ก็ถือว่าสิอัปเดตให้ FC ชมสักนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อรอต่อกันช่วงเพิ่นเปิดงานจริงๆเนาะน่าจะประมาณ 17 นาฬิกาเพิ่นเปิดงาน อุ้ยรถ นี่นะพี่น้องคือต้องบอกเลยว่า ถ้าฝนบ่ตกนะบ่าวคำจุนบอกเลยว่า ถนนเยาวราชแน่นตั้งแต่เช้าเนาะอันนี้คือฝนตกตั้งแต่
แห้งแล้วเนี่ย
แห้งแล้วบ่
คนย่างหลาย
<laughs> คุณเนาะพี่น้อง โอ้โหคือเป็นงานที่ ใหญ่กว่าประเทศจีนอีกบ่จัก <laughs> คือประเทศไทยนี่แต่ละเทศกาลนี่จัดเต็มขนาดเลยพี่น้องเดี๋ยวปีนี้ก็สงกรานต์ก็จัด21วันเลย <laughs> ซ้ำสิเปียกนะ ปอโถ เบิ่งแน่พี่น้องสะออนเด
ถ้าปกตินี่ย่างไปนี่บ่ได้เด้อนี่
ถ้าฝนบ่ตกรับรองว่าย่างบ่ได้แถวนี้พี่น้องเมื่อเช้านี้เนาะ ปอโถ โอ้โหพี่น้องเอ้ย คือคนหลายแห้งเลย โอ้โหพี่น้อง <laughs>
เนี่ย
ปอโถ มื้อนี้บอกเลยว่าเยาวราชแบบ แน่นจนเดินบ่ได้อีหลี
ของปีก่อนบ่เห็นแบบนี้นะปีก่อนนี่ปีก่อนบ่ได้เป็นแบบนี้เลย
บ่
ของปีก่อนเป็นโควิดอยู่เด้
อ๋อ
ปีนี้บอกเลยว่าเดินอยู่กลางถนนได้เลย
เดี๋ยวเนาะสามารถถ่ายรูปกับเพื่อนได้เลย
เดี๋ยวสิลองเอาลงให้มันละมา
<laughs> นี่เนาะพี่น้อง
ใช่
มื้อนี้คือสิเห็นยูทูบเบอร์มาหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ที่แน่ๆนี่มีควายคนหนึ่ง
ปาโต รถ ตอนนี้คือรถยังวิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะ วิ่งอยู่แต่จริงกับบ่าวจุนว่าน่าจะ บ่ให้วิ่งเลยเนาะเพราะว่าคนหลายแห้ง เพิ่นอาจจะวิ่งมาส่งของหั่นนะพี่น้องเพราะว่าร้านบางร้านก็เพิ่งจะกำลังเปิดเนาะ อู้ตรงน่ะขึ้นหลายแถวสงสัยดารามาแน่เลยพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งดาราตรงนู้น โอ้โหโซนนี้ จุดนี้คือจุด วันธรรมดาก็หลายได้ส่งโซนนี้นะพี่น้อง คือร้านขายแต่ละร้านนี่โอ้โหบอกเลยว่าขายดีสุดๆเลย อ๋อโซนนี้
เกิดอะไรขึ้นนี่
โซนนี้ นักข่าวเต็มเลยพี่น้อง เยาวราชแตกเลย สงสัยได้สงสัยเบาสงสัย
ออกข่าวช่อง3เลย
<laughs> สงสัยได้ออกข่าวน้ำอยู่เมื่อนี่ อ๋อคุณพิธาพี่น้องเอ้ย คุณพิธามาเนาะจะพอแบบเต็มเลย นี่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ข้างหลังนู่นเนาะ
โอ้แล้วคือเสียงหอนนะเนาะ
ห่อนแล้วเนาะ
คนดูหลาย
感觉是那个男的是他们的好像总理之类的东西呢。
那怎么可能让那么多民众这样？
โอ้โห
ยืนก่อนนะ
ได้แล้วได้แล้วไปบ่ได้แล้วเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปบ่ได้แล้ว คุณเนาะ เซตบาดเดถนนเยาวราชเต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราเบลคือลานล้าง
ไปเถอะ <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ยจัดหนักจัดเต็มเลยมื้อนี้ อ๋อ จบแล้วจบแล้ว
เต็มคาราเบล
จบแล้วพี่น้อง น้องพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่าวคำจุนกับสิเดจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอชม EP 2เยาวราชพี่น้องช่วงเย็นเนาะเพิ่นเปิดงานอย่างเป็นทางการก่อนพี่น้องจากคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อก็สบายดีสวัสดีครับ
จะดูพิธาตรงไหนไม่เห็นเลย ข้างหน้าเรา เครื่องแดงออกเหมือนเลือดนกอ่ะ